เรามาทานข้าวที่ร้านอาหารเกาหลีฮังมีนะคะ อยู่พัทยา จะบอกว่าเราเคยมาทานที่นี่หลายรอบแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้มาทานมากวันนี้คนเยอะนะคะ อยากกินบีบิบิมบับมากเลย ก็เลยมาที่นี่ค่ะแบบหิวมาก คือฉันไม่ได้กินข้าวเช้าตั้งแต่เช้าเลย กินไข่ไปแค่สองฟองเองทุกคน หิวมากๆตอนนี้ บันชันในภาษาเกาหลีแปลว่าเครื่องเคียงนะคะ 내 남편 멋있네? 내 남편 진짜 멋있어요. และนี่เมนูที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะคะ 육회비빔밥ค่ะเราชอบมาก มันใหญ่มากเลย